วันนี้ นะลุงวันมีของแจกเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยวันนี้ขายอืดแต่ว่า ขายได้แต่ว่าไม่ไม่ดีเหมือนเมื่อวันก่อนๆก็ไม่เป็นไรก็ดีมั่งไม่ดีมั่งแต่ว่าหลายร้านที่อยู่ละแวกเดียวกันก็บ่นนะค่อนข้างเงียบแต่ว่าของลุงวันนะมันขายได้แต่ว่าเดี๋ยวลุงวันก็ต้องไปแจกเพื่อนบ้านแจกพวกพวกกันนี่แหละนะให้เขาได้กินของดีๆมั่งแต่ลุงวันเนี่ยบอกเขาก่อนแล้วว่าเนี่ยของมาเหลือมันจะขายเพราะบางคนนี่เขารังเกียจของเหลือนะแต่จริงๆแล้ว ของมันไม่ได้เสียหายอะไรนะแต่ว่าลุงวันจะไปทิ้งหรือก็มันมีประโยชน์ต่อคนอื่น มีอีกรายหนึ่งที่ลุงวันยังไม่ได้ให้ก็คือแกเป็นคนแก่ไร้ญาติลุงวันยังหาบ้านไม่เจอก็อยู่ละแวกบ้านลุงวันเนี่ยละห่างกันสัก สี่ห้าร้อยเมตรแต่บ้านนั้นมันจะมีหลายบ้านเดี๋ยวลุงวันจะต้องไปตาม ตามหาแกเป็นคนแก่ ทีนี้บางอย่างคนแก่คนแก่คนเฒ่าบ้านเราแกเคยกินอาหารเมืองเมืองใช่ไหมอาหารพื้นบ้าน แต่พอมากินสปาเกตตี้เงี้ยบางทีมันก็เผ็ดหรือว่ากินในพวกขนมจีบอะไรเงี้ยบางคนก็กินไม่เป็นอันนี้เราอยู่ลุงวันยอมรับนะแม่ลุงวันยังเคยเลยกินไม่เป็น แต่พอลุงวันซื้อเค้กไปให้กินนะโอ้โหเฮ้ยมันอร่อยเว้ยอะไรเงี้ยบางทีมันก็ต้องลองแต่ว่าคนแก่คนเฒ่าอะไรบ้านเราก็บางทีขี้เกียจลองเนี่ยบางทีเกิดว่าไปลองเลยแล้วเกิดว่าท้องเสียอะไรยุ่งวุ่นวายอันนี้ก็ต้องระวังนะให้ของเขาเนี่ย ต้องรู้ด้วยว่าเขากินได้ไหมเขากินเป็นไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่า ไปให้แล้วพอเขาไม่เอาก็โอ้ยแม่ยิงอะไรไม่ใช่หรอกบางทีคนลุงวันเข้าใจคนอายุเจ็ดแปดสิบแล้วบางทีเขาไม่เคยกินอาหารภาคกลางมาก่อนเขากินกินอาหารพื้นเมืองมาทั้งชีวิตอะไรเงี้ยบางทีต้องเข้าใจนะอย่าไป อย่าไปโกรธอย่าไปอะไรบางคนโกรธ <laughs> แต่ลุงวันไม่โกรธลุงวันถามก่อนว่ากินได้ไหมเผ็ดกินเผ็ดได้ไหมอะไรเงี้ย เขาบอกถ้าเกิดบอกอ๋อกินได้ที่ลองดูลองดูอร่อยลุงวันก็นี่อย่างนี้แหละ